Nissan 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 นี่ก็ Nissan ส่วนด้านหลังผมก็ Nissan เช่นกันนะครับ ใช่แล้วครับคุณผู้ชมในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Nissan Day ประมูลรถ Nissan เกรด A เกรด B ไมล์น้อยหมื่นต้นๆ สองหมื่น กลางๆ เริ่มต้นประมูลราคา หนึ่งแสน บาท ครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะคัดไฮไลท์นะครับ Nissan เปิด หนึ่งแสน บาทให้คุณผู้ชมดูนะครับและสำหรับคลิป Nissan นะครับผมต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยผมจะแบ่งออกเป็น สอง อี พี นะครับและวันนี้ก็คือ อี พี ที่หนึ่งนะครับสำหรับคันแรกเลยนะครับ Nissan March นะครับคันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะครับเกรด A นะผมแจ้งก่อนเลยนะครับไมล์คันนี้วิ่งมาอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าโลนะครับราคาเปิดประมูลเริ่มต้น หนึ่งแสน บาทครับ โอ้โห มาเจอลำดับถัดมาเลยนะครับกับ Nissan Note นะครับคันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับไมล์คันนี้วิ่งมาอยู่ประมาณ หกหมื่น กลางๆนะครับราคาเปิดประมูลเจ้าคันนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทครับ แล้วมาดูกับเจ้ากระบะ Nissan ตอนเดียวบ้างครับกับนาวาร่าตัว Single Cab นะครับคันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะครับราคาเปิดประมูลเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทเช่นกันครับ และลำดับถัดมานะครับกับ Nissan Almera คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถ สาม ปีนะฮะคันนี้รถสวยครับเกรด B นะฮะราคาเปิดประมูลเช่นกันนะครับ หนึ่งแสน บาทครับผม ว้าวข้างๆผมนะครับเจ้าสองคันนี้นะครับกับ Nissan นะครับ เอ็น พี สามร้อย หรือ Navara เอ็น พี สามร้อย ตัว Black Edition นะครับเจ้าคันสีทองหรือสีน้ำตาลคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับไมล์วิ่งมาอยู่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับคันนี้รถสวยเกรด B นะครับราคาเปิดประมูลเจ้าคันนี้เริ่มต้นเพียง หนึ่งแสน บาทนะครับและต่อเนื่องนะครับเจ้าคันสีดำด้านซ้ายผมนะครับขวามือคุณผู้ชมนะครับคันนี้เช่นกันนะครับ Black Edition นะครับคันนี้เป็นรถสวยนะครับปี สองพันยี่สิบ เลยนะฮะนับเดือนเอาเลยคันนี้นะครับคันนี้ไมล์วิ่งมาเพียง สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ครับและสำหรับคันสุดท้ายนะครับกับ Nissan Note คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าเกรด A ไมล์คันนี้วิ่งมาอยู่ ห้าหมื่น กว่าๆเองนะครับราคาเปิดประมูลเจ้าคันนี้ก็เช่นกันนะครับ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับกับ Nissan Day อี พี หนึ่ง คลิปแรกของผมนะครับและใครที่กำลังรอเจ้านี่อยู่นะครับ Nissan X-Trail นะฮะพร้อมรายละเอียดนะครับให้ติดตามที่ อี พี สอง นะครับรถดังกล่าวที่ผมนะครับนำเสนอมานะครับจะเข้าประมูลนะครับในวันจันทร์นะครับที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้นะครับรถ Nissan กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน ราคาเปิดประมูลเริ่มต้น หนึ่งแสน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแบงค์จากสยามอินเตอร์การประมูลและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนติดตาม อี พี ต่อไปนะครับแล้วพบกันสวัสดีครับ